และนี่คือเครื่องบินทิ้งระเบิดในตำนานที่ถูกขนานนามว่าป้อมบินลอยฟ้า บอกเลยว่าเจ้านี่แหละ คือเครื่องบินที่เปลี่ยนชะตาของสงครามโลกครั้งที่ สอง เพราะมันทั้งอึด ทั้งโหดและยิงไม่ยอมตกง่ายๆครับ เพราะนี่คือ Boeing B สิบเจ็ด Flying Fortress ป้อมบินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุค Boeing B สิบเจ็ด พัฒนาด้วยบริษัท Boeing สหรัฐอเมริกา เปิดตัวครั้งแรกปี หนึ่งเก้าสามห้า ได้ชื่อว่า FlyingFortress หรือป้อมบินลอยฟ้า เพราะติดปืนกลรอบลำมากกว่า สิบสาม กระบอก ลูกเรือ สิบ คนทำงานเป็นทีมเหมือนรังมดบนท้องฟ้า ใช้ในสงครามโลกครั้งที่ สอง โดยเฉพาะในสมรภูมิทิ้งระเบิดยุโรป จุดเด่นคือความอึด ทนทาน บางลำโดนยิงพรุนจนเกือบขาดครึ่ง แต่ยังบินกลับฐานได้ ที่น่าทึ่งไปกว่านั้น มีเรื่องเล่าครับ B สิบเจ็ด บางลำ โดนยิงจนปีกขาดครึ่ง โดนกระสุนปืนใหญ่นับร้อย แต่ยังประคองกลับมาลงจอดได้ ยิ่งไปกว่านั้น B สิบเจ็ด ไม่ได้แค่ทิ้งระเบิดอย่างเดียว แต่ยังสร้างกำลังใจให้ฝ่ายสัมพันธมิตร เพราะทุกครั้งที่มันกลับมาลงจอด ทั้งๆที่เต็มไปด้วยรูพรุน